สภาพอากาศที่ร้อนในช่วงนี้แต่เป็นช่วงที่สวนพริกที่ปลูกริมชายทะเลที่ชาวประมงหันมาทำสวนพริกกำลังออกผลผลิเม็ดซึ่งเป็นที่ต้องการของกลุ่มลูกค้าในตลาดสดและในตลาดต่างจังหวัดที่มาสั่งซื้อวันนี้พาไปดูสวนพริกสายพันธุ์อินโดของนายปรีชาจีรพงศ์อายุ 67 ปีซึ่งอดีตนั้นทำชาวประมงพื้นบ้านและหันมาทำการเกษตรโดยเฉพาะหันมาปลูกพริกสดสายพันธุ์อินเดียมากกว่า 15 ปีโดยทำการเกษตรอยู่ที่หมู่ที่ 1 บ้านบ่อเจ็ดลูกตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลนายปรีชาจีรพงศ์อายุ 67 ปีได้กล่าวว่าเมื่อ 15 ปีก่อนตนเองนั้นเป็นเกษตรกรรายแรกในพื้นที่ที่ปลูกพริกเนื่องจากขณะนั้นตนเองนั้นมีอาชีพหลักเป็นเกษตรกรที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวคือปาล์มน้ำมันในระหว่างรอระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวผลปาล์มน้ำมันจึงมีแนวคิดว่าควรมีรายได้เสริมทำให้คิดว่าการปลูกพริกนั้นสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเนื่องจากการปลูกพริกสามารถได้ผลผลิตที่เร็วตลาดมีความต้องการในปริมาณมากและที่สำคัญมีเกษตรกรน้อยรายที่ปลูกพริกส่งผลให้พริกนั้นมีราคาสูงอีกทั้งพื้นที่ของตนเองมีความเหมาะสมค่อนข้างสูงและการจัดการไม่ยากทำให้ยึดการปลูกพริกมาตลอดโดยทางตลาดในพื้นที่และต่างจังหวัดเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากส่วนชาวประมงที่หันมาปลูกพริกเสริมเนื่องจากสภาพอากาศเป็นพื้นที่ที่ดีติดริมเขาและไม่ไกลมากนักติดกับทะเล ดินทรายผสมดินทั่วไปจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ดินนั้นมีแร่ธาตุที่ดีทำให้พริกปลูกขึ้นง่ายดกเม็ดใหญ่โดยใช้อวนปูและไม้ไผ่วางเป็นล็อกๆและใช้ถุงพลาสติกคลุมใต้ต้นพริกและที่สำคัญเป็นผลผลิตที่ตลาดต้องการเป็นอย่างมาก
ปาล์มหมดแล้วก็เอาต้นพริกลง